That lady, lady, she's the man. I think she.
สวัสดีค่ะ เค โอ แอล Lab Asia beckyarmstrong นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน วาย เค Holiday Scene กับ Becky ค่ะ ก็กำลังจะไปร่วมดูแฟชั่นโชว์นะคะ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะว่า คอลเลกชันจะเป็นประมาณไหน ก็ไปดู สวัสดีค่ะ Elle Thailand beckyarmstrong นะคะ เมื่อกี้ถามว่าแฟนคลับวันนี้ทำอะไรกันมา <laughs> ดีมาก แต่น่ารักมาก energy ดีมาก น่ารักค่ะ จริงหนูพกของอยู่นะในกระเป๋าเนี้ย พี่ว่าหนูพกอะไร ตึงตึงตึง ลิปสติก
That lady, lady. It always had to be like this. Open your eyes. I think she got a master plan. Lady, she's the man. I think she.
เอามายี่สิบ
ไม่มี
สิบบาทก็ได้เอามา
สิบบาทก็ไม่มี
นางน้อยสิบบาท
ไม่มี ก็น้อยบอกว่าไม่มีไง
That lady, lady.